เดี๋ยววันขอให้จากนะครับพระอาจารย์การโปรดเมตตามาแจกข่าวสาร นะครับ ครับครับเชิญพระอาจารย์
มาพระครูภาวนากัลยาณคุณหรือว่าอาจารย์เกียรติวัดหาดใหญ่ใน ก็ เคยมาบิณฑบาตเคยมานั่งบาตรหมู่บ้านจำนี้ก็ได้มาเห็นได้มารู้แต่กายยังไม่รู้ ที่ไม่รู้นั้นเพราะว่าอาตมานั้นไป งานอ่านพระไตรปิฎกอยู่ที่ประเทศอินเดีย ก็เลยรัวน้ำท่วมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเล็งกลับมานะของใจวัดด้วยของใจญาติโยมพี่น้องด้วย ก็เข้าใจว่าทางเนียนเขามาช่วยกันแล้ว ก็เมื่อวานเนี่ยเจอกับเล ไปนั่งกำครวญอยู่ว่าอาจารย์ไม่อยู่ถ้าอาจารย์อยู่ผู้ผมไม่ลำบากก็จริงโยมญาติโยมที่ข้างวัดข้างไร ถึงก็เลยบอกว่าถ้าพนันก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวน่ะหลวงจัดการให้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาที่ตรงนี้ ต่อเช้าที่บ้านในบ้านอะไรอ่ะ ในบ้านเนาะ ในบรรยากคลองได้ถึงเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้ก็เอามาเยี่ยมให้กำลังใจโยมนะไม่ได้มีอะไรเลยเนาะเดี๋ยวฉันจะแค่รถไปเฝ้าทบลุงด้วยก่อนนะนะถึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอามาเยี่ยมญาติโยมให้กำลังใจโยมไม่พลือ เราได้ผ่านปีสี่ห้าสี่สามห้าสามเดี๋ยวเรามาผ่านปีนี้เราแต่ว่าเราแข็งแกร่งทุกคนเนาะอยู่กันหลอดผ่าไล่ไล่ผ่า <laughs> นะเพราะฉะนั้นให้ญาติโยมโดยเฉพาะวันนี้ วันพอเนาะขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนมีแรงมีฤทธิ์มีกำลังมีกำลังใจ และให้เป็นทุกทุกคนทุกท่านเถิ
สาธุ
ด นะ อ้าวไวยาว่าจะขอแจกเลยโยม นะ อ่ามาเลยโยมนะเดี๋ยวนี้ให้
ครับ
อ่า ตัวนะเออ เอามาใส่น่ารักเราให้กันแบบน่ารักแบบน่ารักแบบไปใจเนาะ
มาไปเลยลุงแจกยังอยู่ไหน
อืมเอา
ครับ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 สันติใจครับสันติใจขอบคุณให้ อ่าปีเลื่อนครับปีเลื่อน เลื่อนได้แล้ว อธิบายครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ จีระบุญรัตน์ครับจีระ รัต ชัยยา ชัยยานะครับชัยยาบ้านเลขที่สี่แปดครับ
วันนี้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากพระอาจารย์เกียรติ
ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เกียรติวัดอาเจไนนะครับผมที่มีความเมตตานะครับกับผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับผมกับนายกโอก็ ไปประสานมามามาแจกในหมู่บ้าน อ่าที่ผมอยู่เนี่ยหมู่บ้านกลุ่มสปาตรงเนี้ยครับก็ตัวถึง ถูกกลัวเลื่อนและก็ยังไม่เม็ดแค่นี้ อาจารย์เกียรติก็จะ
บ้านไหนบ้านล้วน
จะไปบ้านนายบ้านล้วนทวีรัตน์ที่บ้าน
บ้านผูบ้านผู
ใจโค้ง เทศบาลตำบลบ้านลายและก็อีกหลายๆที่ครับเอาเล้งมังนายก
มันมันมือเร่งนะไม่คุณจงร่างผาไม่เร่งอยู่เลยเอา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 
สักนิดนายก นายก
อาจารย์อาจารย์เอาเอาเอาโอเค
เล้งกินนายก
คิดหนึ่ง